หน้าบริเวณหน้าหอพักสุธาจิตนะครับ หลัง เส้นทางด้านหลังบริษัทซีเกตนะครับ ที่ออก บริษัทซีเกตได้นะครับ น้ำ ไหลแรงมากนะครับ ถนนชำรุดนะครับ ขับรถมาด้วยความระมัดระวังนะครับ ถ้าน้ำ เยอะท่วมถนนไม่ควรผ่านนะครับ เพราะจะมองไม่เห็นหลุมนะครับ อันตรายมากนะครับ ถนนเส้นหน้า กู๊ดฮิลนะครับ ตรงนี้ลึกมาก เพราะน้ำไหลแรงมากนะครับ ก็ท่อระบายน้ำก็เล็ก เมื่อน้ำมาแรงๆก็ทำให้ถนนชำรุดนะครับ ลึกนะครับ ลึกลึกรถผ่านบริเวณนี้เยอะมากนะครับ อันตรายมากนะครับ ท่านที่ขับรถ ผ่าน เส้นทางหลังบริษัทซีเกตนะครับ ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ ถนนชำรุด เป็นไปได้นะครับ หลีกเลี่ยงไปด้านหน้า อีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ที่ตัด เป็นสี่แยกผ่านไป จัดที่รีสอร์ทดีกว่านะครับ เพราะด้านหลังรถใหญ่ ผมคิดว่า คงจะชำรุด เรื่อยๆนะครับ ก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูด้วยนะครับ แก้ไขนะครับ วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ ถนนเส้น ตัดไปบริษัทซีเกตนะครับ ผ่านพิชพรหนึ่งนะครับ ผ่านหมู่บ้าน ข้างหน้าเป็นอะไรกู๊ดฮิลเนาะ ถนนชำรุด เยอะมากนะครับ รถก็สัญจรเยอะนะครับ ถ้าน้ำท่วมถนนไม่ควรจะผ่านเส้นทางนี้นะครับ เส้นนี้ตรงไปก็จะออกด้านข้างบริษัทซีเกตพิชพรหนึ่ง ด้านหน้านี่ก็จะเป็น หมู่บ้าน เป็นหอพักนะครับ หอพัก สุทธาจิตนะครับ แล้วก็มีสร้างหมู่บ้านสร้างใหม่กู๊ดฮิล รถวิ่งเยอะมาก ทางที่ดีมีสัญญาณเตือนสักนิดนึงก็ดีนะครับ ถ้ารถมาเร็วๆตรงนี้ อันตรายนะครับ พี่พักอยู่นี่หรือเปล่า มาแวะมาดู อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย อ๋อรถล้ม อ๋อรถล้มเลยนะ มัน เหยียบตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ น่าจะใช่
อืม ถ้าน้ำท่วมถนนไม่ควรผ่านนะครับ เส้นทางนี้นะครับก็ ให้หน่วยงานมาดูแล้วกันเนาะองค์การบริหารส่วนตำบล สูงเนินหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเส้นนี้ไม่ทราบว่าเป็นเส้นทางส่วนบุคคลหรือเปล่า อ๋อรถมอเตอร์ไซค์ล้ม พี่เขามา อ๋อลอยล้มเลย ตรงนี้เป็น หลุมลึกนะครับ บางทีขี่มาเพลินไม่ได้ดูนะครับ อันนี้มาดูเก็บรถนะครับ ญาติรถล้ม คงจะเกี่ยว หรือว่ามีรถสวนบางทีเกี่ยวร้อยร้อยเกี่ยวตรงเนี้ย เกี่ยวไม้ มอไซค์ล้มนะครับ ญาติของพี่เขา อยู่ไหนกันครับเนี่ย อยู่สูงเนินเนาะโอ้ยแรงมากพี่ เจ็บเจ็บเยอะไหม
เยอะเยอะ
ไปได้ด้วยไหมไม่รู้ ขับรถระมัดระวังนะครับ เพราะว่า มาถึงก็เจอเลยนะครับ ไม่มีที่เตือนก่อนนะครับ มันเป็นหลุมลึกนะครับ